คิดใหม่เพื่อผลลัพธ์ใหม่ จำเป็นต้องทำใหม่เพื่อชีวิตใหม่ สมัยตอนผมจบมาใหม่ๆนะได้มีโอกาสทำโรงงานนะโรงงานผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคชื่อดังของโลกเลยนะเนาะโอ้พวกต่างชาตินี่เขา ขั้นตอนก็เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะว่าจะต้องวัตถุดิบเนี่ยใส่อันนี้เข้าไปเท่าไหร่ยังไงตัวนี้เท่าไหร่ยังไงเมื่อถึงตรงนี้กี่วินาทีกี่นาทีจะต้องทำอะไรยังไงเนี่ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลยนะเพื่ออะไรฮะเพื่อให้ได้สินค้าที่ออกมาเป็นมาตรฐานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะทำกี่ทีกี่ทีเนี่ยก็จะต้องออกมาได้สินค้าแบบนี้แหละเวลาผู้บริโภคทั่วโลกซื้อไปเนี่ยมันก็จะได้ตามนั้นนะครับผม เห็นอะไรไหมตรงเนี้ยมันสื่อถึงอะไรถึงว่าถ้าเราใส่วัตถุดิบอะไรไปอย่างไรเนี่ยผลลัพธ์ก็ต้องออกมาเที่ยงตรงเช่นนั้นแน่นอนวัตถุดิบแบบนี้ผ่านขั้นตอนแบบนี้ในระยะเวลาบริบทแบบนี้ เอาคำหรือสุดท้ายมันก็ต้องออกมาแบบนั้นจะบอกว่ามันไม่ต่างจากชีวิตเรานะชีวิตเราเนี่ยเราใส่อะไรเข้าไปเนี่ยผลมันก็จะออกมาแบบหนึ่งถ้าเราใส่แบบเดิม ผลมันก็จะต้องออกมาเป็นยังไงฮะแบบเดิม ถูกไหมถูกต้องแน่นอนนะเรียกว่าจะไม่ถูกทั้งต้องทั้งในเหตุของเรื่องของเหตุและผลหรือถ้าทางตะวันออกเราก็เรียกว่าถูกต้องตามเหตุปัจจัยก็ในเมื่อมีเหตุมีปัจจัยอย่างนี้ผลมันก็ต้องออกมาอย่างนี้ดังนั้นเคล็ดลับง่ายๆเลยนะถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวของเราเองเนี่ย เราเปลี่ยนที่อะไร สมมติชีวิตนี้เรามีความทุกข์อยู่เอารูปธรรมหน่อยก็ได้เราเป็นคนจนอยู่เราจะเปลี่ยนที่อะไรเราจะเปลี่ยนที่ ที่ผลเหรอบอกเฮ้ยฉันจนฉันอยากรวย ผลมันเปลี่ยนให้เราไหมไม่เปลี่ยนฮะเราต้องมาเปลี่ยนที่อะไรฮะสิ่งที่เราใส่เข้าไปในชีวิตถ้าตอนนี้เราจนอยู่ เราอยากรวยเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตของเราทำยังไงไม่ฟุ้งเฟ้อขยันมากขึ้น ทำงานมากขึ้นทำงานฉลาดขึ้นนะใส่ใจมากขึ้น ประหยัดมากขึ้น ใช้จ่ายน้อยลงหรือแม้กระทั่งถึงขั้นจะ เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถให้เขายึดไปที่มันเกินตัวมาใช้สาธารณะมาอะไรต่างๆเพื่ออะไรฮะให้ผลมันเปลี่ยนนี่แหละคือหลักการพื้นฐานเลยถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราให้ได้ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนไป นะสิ่งที่เราต้องทำคือการเปลี่ยนที่เหตุนะฮะไม่ใช่ไปตีโพยตีพายเอาแล้วโวยวายเอาว่าอยากให้ผลมันเปลี่ยน ผมนึกถึงคำอันหนึ่งไม่ยืนยันว่าใช่ไหมแต่ว่าจะเป็นที่พูดกันโดยทั่วไปว่าจะเป็นคำพูดของนักวิทยาศาสตร์เอกเบอร์หนึ่งของโลกก็คืออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะเชื่อว่าไอน์สไตน์กล่าวไว้ว่า only insanity doing the same thing again and again and expecting the different result แปลว่าอะไรฮะแปลว่า only insanity insanity ก็คือคนวิกลจริตมีแต่คนวิกลจริตเท่านั้นแหละที่ doing the same thing again and again ที่ทำสิ่งเดิมซ้ำๆและซ้ำๆและซ้ำๆ and expecting และคาดหวังว่าจะเกิดผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงไป มันทำได้ไหมไม่ได้ที่ผมทำโรงงานเนี่ยถ้าผมยังใส่วัตถุดิบแบบเดิมไปแล้วผมบอกว่าเอาละขอให้สบู่ก้อนเนี่ยที่กำลังผลิตออกมาเนี่ยจากกลิ่นโรสแมรี่ไปเป็นกลิ่นกลิ่นขมิ้นแบบเนี้ยมันได้ไหมมันก็ไม่ได้เพราะว่าผมยังใส่หัวเชื้อของโรสแมรี่เข้าไปนะชีวิตเราเหมือนกันนะถ้าเราไม่พอใจชีวิตเราเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะสิ่งที่เราต้องทำก็คือมาเปลี่ยนแปลงที่เหตุดังนั้นเริ่มต้นจาก mindset ที่ถูกต้องถ้าต้องการผลลัพธ์ที่ดีงามที่ดีขึ้น เปลี่ยนวิธีคิดของคุณเองครับ ให้คุณคิดใหม่ เพื่อรับผลลัพธ์ใหม่